โอ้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แอบก่อนแอบก่อน อย่างชาตินี้มันจะต้องมีหน้าที่ไป ล่อ ล่อตีน หนูต้องไปล่อตีนวาคิรี หนูต้องไปเสียสละตายในหน้าที่ ต้องไป ยืน ยืนทำตัวหน้าอร่อย แถวแถววา ให้วามัน dispel เรา แล้วหนูก็ตายไปเลย ดูสิภารกิจนี้จะสำเร็จไหม เราก็จะเป็น ผู้เสียสละ ในหน้าที่อันยิ่งใหญ่นี้
A few moments later.
ว้าวมาครับมามาแล้ว หาย ก็ไหนใจ อย่าเห็น <laughs> อย่าเห็น เกิดอะไรขึ้นวะ ยังไม่ทันเริ่มเลย เมลอนลูกเมลอนเมลอนเลย